นี่ได้มาจากไหนเนี่ย อันนี้ คือพระประธาน ถูกป่ะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระพุทธ คือต้องสูงที่สุดใหญ่สูงที่สุดของพระแล้วถูกไหมครับ อันนี้ใคร พระสงฆ์ เวลาท่านเป็นพระ ท่านก็ยกมือไหว้พระถูกไหมครับ เอาไปไว้นี่ได้ยังไงสูงกว่าท่านได้ยังไง ถูก จบ แล้วนี่นะครับ ใครเป็นคนจัด
เอ้ยนี่แนะทำกันนี่แหละเพราะว่าจัดกันไม่เป็นไง
ผิดจะ ตีเลย เอาลงให้หมด อันนี้คือของไหว้ อันนี้คือของไหว้ของไหว้แล้วของไหว้ของอะไรพวกนี้ไปอยู่บนหัวท่านได้ยังไง เอาลงมาไว้ข้างล่างเอาท่านขึ้นข้างบนกุมารมาตรงนี้ไอ้นี่ไว้ตรงนี้
จ้ะ
แล้วนี่ใครเสด็จพ่อรอห้าก็อยู่ส่วนกษัตริย์ไป ไม่เกี่ยวกันเอาออกไปจะไว้ตรงไหนก็ไปไว้ เอามือมานี่ โดนอีกแล้วนี่ใคร พระพุทธแล้วไปอยู่กับพ่อกวนอูทำไมอ่ะ
อันนี้ของ
จบเอาออกไป
อันเนี้ย
แค่นั้นแหละ เอาออกเอาออกเอาออกบูชาฉันแล้ว
จ้ะ อืม
บูชาฉันแล้วอ่ะ ปล่อยสกปรกแล้วเถอะไม่ต้องบูชา ถ้าจะบูชาให้มันดี เก้าว่าวเก้าเก้าเละเทะถ้าบูชาอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้
เอาไม่ต้องเอาเนาะ
ถ้าจะบูชาแล้วไม่มีเวลา ไม่ต้องให้พวกหนูมาไว้อย่างนี้เคยเห็นเขาวิ่งไหมเดี๋ยวนี้ไม่มี
อ่า
เขาไม่เคยออกมาเลยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ขออะไรก็ไม่ได้ ทำให้ดีให้เขาให้สะอาดเขาไปบูชาเขาจบแค่นี้